อ่าอันอันนี้อันนี้เอาจริงนะอันนี้เอาจริงนะ ตามมาตามมา ตอนนี้แบบของจริงแล้วจริงๆ
เอาจริงเหี้ยอะไรเนี่ย
Can stop me, I'm all the way up. All the way, I'm all the way up. I'm all the way up.
ฆาตกรรม
Hello, it's me.
โอ้ยมันมันกินกูข้ามกำแพงได้ไงเนี่ย
เอ้า ตั้งแต่กูเล่นเกมนี้มากูก็สะบัดคำหยาบบ่อยมาก
<laughs> ข้างล่างมันมีเพชรป่าวะ ใจเย็นครับใจเย็น
ๆกูมาเกิดตรงนี้แหละไม่เข้าใจ
กูไม่น่ามา save เลย
อืมน่าจะทำไมตรงนี้
<laughs> กูไม่น่ามา save เลย เอียดชีมาว่า
โอ้โห
ของจริง เก็บเพชรแลกกับชีวิตไง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเอา
เอ้า ยังเก็บไม่หมดเลย เอา
เก็บให้หมดไง เอาเอา เอาแล้วมันจะไปไหนอะ
เอออยากรู้ไหม
อยากรู้ เอาเอาเอาไปใหม่
นี่ตามใจเจ้าของด่าน
โอ้โหแม่งโคตรเกินเอาแล้วใครตายวะน่ะ
เอาแล้ว ออกกูรู้แล้วอะไรตาย
เอ้ยมีมีปีกด้วยเอิญ
เอา เอาล่ะ น้องเอ้ย เอา
นี่เป็นตัวล่อให้เอา
ไปไปไป ไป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 อ่ะ เชื่อไม่ถนัดเลยเนี่ย เราโอ้โห
น้องมึงเอาเก็บปีกสองอัน
มันมันสามารถเว้ยแต่แบบ โดนแดก แล้วเราก็เกิดอยู่ตรงนี้อะนะแล้วก็
เออสวยหวานเจี๊ยบเลยกินกูเนี่ย
โอ้โหรู้สึก
โอ้โหรู้สึกแบบเก่งจัดอะ เอาแล้วไปไงอะ
อันนี้กูให้มึงเก็บได้ไหมเนี่ย
จัดไปไม่ไม่มันมีไอ้พ่นข้างล่าง ไม่มันมัน save ยังอะ save ยัง โอเคสวยสวยสวยมันเป็นแผนเป็นแผน
แล้วอีกข้างนึงอ่ะ
ก็เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาเอาแล้วลงมาทำไม
มือไม้มันติดเนี่ยเห็นไหม
เย็ดเช่ของจริงว่ะ
โอ้โหกูละจะบินเลย แต่เก่งมาก
โอ้โหของจริง แล้วบินขึ้นไปแตะก่อน พอแตะเสร็จเอาไอ้พ่นยิงขึ้นไปตาม โอ้โหของจริงจะจัดเลยว่ะ แล้วก็เซฟ
ถ้ากูอยู่ไหนเอ่ยแล้วกูอยู่ตรงนี้ทำไมเอ่ย โอเค
เอ้ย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 เพิ่งออกนะ เอ้ยมันต้องเปลี่ยนอาวุธอะ เปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนอาวุธ ไปเลยระเบิดไป อ๋อนี่ไง ระเบิดสิเอา เอา ครบแล้ว
Hello, motherfucker.
เอา
นี่นะกูจะลงนะ
ไม่ฟัง
นี่นะไม่ใช่ความผิดกูนะ
ไม่ ไม่ฟังเมื่อกี้จะโยนระเบิดไปหาขนมปังไงแต่เอิญมาบัง
ยังไม่ทันบอกอะไรเลยมึงอะ
เอาก็ ก็จะโยน เอาแล้วหายไปไหนหนึ่งเม็ดวะน่ะ ครบแล้ว ครบแล้ว
อยู่อีกด้านหนึ่งอะดิ
เก็บไปแล้ว ด้านไหนด้านขวา
ยังไม่ได้เก็บอีกด้านหนึ่งใช่
เอาแล้วไม่เก็บแล้วโอ้โหจบแล้ว
ก็กูมาเกิดอยู่ตรงที่มึงกันนั้นอ่ะ
นี่อย่าไปพูด เอ้าไม่ขอโทษ
ได้
ไม่ยืนเจ๊กก็ต้องกระดิกเท้า
<laughs> เดี๋ยวหาน้องซะก่อน
ก็ยืน น้องมีหนวดด้วยเหรออันนี้ไปไหนต่อเนี่ย เอ้าแล้วไปไหนต่อ โบ๊ะโอ้โห headshot
อือหือ
นี่ headshot ง้อ
เอากูกด control แล้วมันจะเด้งออก โอเค save เลย
เอ้า
อยากให้เธอนั้นได้นอนหลับฝัน จินตนาการว่ามีเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันในราชวังของเรา